มันระวัง
อืม
ครับโอ้ มาดูใกล้ๆก็ได้พี่ กดมาใกล้ๆให้มันเห็นตอนมัวหักนี่ นี่ นี่ กำลังขึ้นเต็มเลย อ้าวก็ โอ
อืม
้ อืม อืมน้ำ นี่ ป้าเป็นแต่ยอดงามๆผักบุ้ง ผักบุ้งกำลังขึ้นถูกฝนโอ้โอ้โอ้อยากต้องต้องป้า อืม เดินเข้ามาตามมัวนี่ก็ได้แต่ระวัง ถ้าไม่กล้าเดินก็อยู่ข้างนอกนั่นแหละ อืม บุ้งมีแต่ยอดงามๆ อืมงามครับ ตายผักบุ้ง อืมจ้ะ เบิ่งมือกล้องจำเป็นเด้อฟาดเวียงไปเวียงมาอยู่ มือกล้องจำเป็นเวียงไปเวียงมาอยู่จ้ะฟองโก้เป็นมือกล้องให้ มากดอยู่ ฝรั่งฝั่งโขงให้อันฟองโก้เป็นตากล้องให้เราไปบ่ทัน เราว่าเด้ อืมเบิ่ง จ้ะ นี่ มีแต่ยอดงามๆ ฝรั่งฝั่งโขงไทยอ่ะ ฟองโก้เราไปบ่ทันมามอง อืม อืม เห็นบ่ สูตรสองจ้ะนี่สูตรสอง สูตรแรกอัน นั่นละอย่านั่นเด้อเวียงถุงมะม่วงเด้อมันจะขาดถุงจะขาด คุณน่ะ ฟองโก้กับอาณาจักรรอบกันหลากหลากอยู่ นี่ ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ว่าแซ่บคักจ้ะนี่ เห็นบ่ อืม แต่ยอดงามๆเลย หักดังโป๊ะปะโป๊ะปะ อืม อืม จ้ะ นี่ อืม ป๊าดพูน่ะ ป๊าดเบิ่ง แต่ยอดใหญ่ให้ใหญ่ว่าอันนี้ ป๊าดอันนี้อืม ปูดเดี๋ยวไปซักลากอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อ่า เบิ่งอันนั้น เบิ่งอันนี้ตั้งซากลากอยู่พุ่นน่ะ ป๊าด นี่จ้ะ อืม อืม ผักบุ้ง ฝรั่งฝั่งโขงเสียไปฝากหมูจากเขาอยาก พุ่นน่ะ หมูฝรั่งฝั่งโขงเพื่อเขามักจ้ะ อืม พุ่น พุ่นน่ะ สุดยอด ผักบุ้งฝรั่ง ก็คือฝรั่งอ่ะล่ะจ้ะใหญ่แท้ใหญ่ว่า พุ่นน่ะ ตา โอ้โหเบิ่งตรงนี้ เบิ่งฝรั่งฝั่งโขงเสียให้เบิ่งตรงนี้ ป้าดตั้งซากลากอยู่ เบิ่งอยู่ข้างนอกน่ะหลายหลายจ้ะ ตั้งซากลากอยู่ พุ่นน่ะ บ่รู้ว่าอยู่ในกล้องจะเห็นน้ำบ่ แต่อยู่ข้างนอกนี่หลายอีหลีจ้ะ ผมก็เอาถุงเข้ามาใส่กับมามอง อะ มองเต็มมือเลย ระวังไม่ดีตา นี่จ้ะ อืม นี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเสียงน่ะ อืม อืม
เราจะไป
อืม
เบล
พุ่นแต่ละยอด
อะไร
สุดยอด ทางใหญ่ ปัดปัดปัด อืม เต็มกำ อืม อืม มันนี่ฝรั่งฝั่งโขงบ่มีหมูเอาอัน อาณาจักรกับฟองโก้มาเป็นหมู ป้าดพุ่น ป่าผักบุ้งคักแน่จ้ะเป็นป่าเลยเป็นดงเลย นี่ วางไว้ นี่
มอง
อุ้ย
เรียบอ
ฮะ
วอลเลย์บอลให้ตัววอลเลย์บอล
ถูกอะไร
ไม่รู้ไม่รู้เรียบอ
แม่ดอกอย่าโกหก นี่
นี่มั้ง
อืมอืม
ก็ตัวมา
อุ้ยตอนมัวออกไปก่อน คุณน่ะ โอ้ย สะอ่อน สะอ่อนแห้งเอาก็เอามาใส่กับมามองหน่อย นี่ข้างหน้านี่ เอาทำไมมันสับกันคนละทางแบบนั้น เออเออ อย่าเขย่ามัน อืม อืมอืม สะอ่อนหลาย คุณน่ะ สะอ่อนความใหญ่ของเพิ่นจ้ะ ผู้มักก็ว่าแซ่บแท้แซ่บว่าจ้ะ ผู้บ่เคยกินก็ย่านจ้ะว่ามันใหญ่ อืม ปาด เออ ลังฟังของมัน สะอ่อน เก็บไปก็สะอ่อนไป ใหญ่โพดใหญ่โพ งามคัก อ่ะเอาถุงมา โอ้โห ได้เต็มถุงเลยจ้า เต็มถุงเลยพูน่ะโอ้โห